The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราติดตั้งแอปใหม่นะครับ แล้วมันถามว่าขออนุญาตเข้าถึงคุณเคยกด allow แบบไม่คิดบ้างไหมครับ เพราะแค่การกดอนุญาตผิดจังหวะครั้งเดียว ข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยอาจหลุดไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ การกดอนุญาตนะครับหรือว่า permission ให้แอปเข้าถึงข้อมูล เช่น กล้อง ไมโครโฟน หรือว่าตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยครับ เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับบางแอปก็จริง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แอปดูดวงที่ขอเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง หรือแอปเล่นเพลงที่ขอเข้าถึงกล้องและไมค์แบบนี้นะครับ เราต้องเอะใจไว้เลยว่ามันมีบางอย่างนะครับไม่ปกตินะครับ เพราะว่าสิทธิ์ที่คุณอนุญาตเนี่ยครับอาจเปิดทางให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาดักฟัง แอบดูผ่านกล้อง หรือแม้แต่แอบเข้าถึงบัญชีออนไลน์ของคุณได้นะครับ และนั่นแหละครับคือช่องโหว่ครับ ที่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามนะครับ ก่อนที่เราจะกดอนุญาตนะครับให้เช็คก่อนว่าแอปนั้นเนี่ยครับต้องใช้จริงไหม ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยครับกด deny ถ้าจำเป็นนะครับก็กด allow only while using the app นะครับ และอย่าลืมเข้าไปถอนสิทธิ์เป็นระยะจาก setting นะครับ สุดท้ายนี้นะครับการกด allow เนี่ยมันอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่ผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่เล็กเลยจำไว้นะครับ ความปลอดภัยของเราเนี่ยเริ่มต้นจากปลายนิ้วของเราเองครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้เนี่ยผมฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ